สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแจก ไอ ดี ถนนคนเดิน คนเดิน หรือว่างานวัดกันนะจ๊ะทุกคน เมื่อวานก็ทำละครสั้นไปแล้วนะจ๊ะนี่ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน เผื่อใครแบบว่าไม่ได้โหลดก็เดินเล่นให้ดูก่อนนิดนึง อ่า อันนี้พี่ปอก็สร้างแบบว่ารวมมิตรเอาหลายๆอย่างมารวมกันนะ อันนี้ก็ส้มตำยายเพิงนะจ๊ะ ยายเพลิน ยายเพลินไม่ใช่ยายเพลิน คือของมันหมดก็จะใส่พวกมะนงมะนาวไม่ได้แล้ว อ่ะ ก็จะทำแบบกรุบกริบกรอบแกรบไปนะ ในอันนี้อะไร ไปเป็นร้านพวกไอตรงไอติมมันจะมีหลายร้าน แล้วก็มีร้านขนมจีนสิบบาทที่ใช้ทำละครสั้นบ่อยมาก แล้วก็ร้านข้าวเหนียวมะม่วงตรงนู้นนี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม เออ เดี๋ยวพี่ปอก็จะเอามาแจกนะจ๊ะทุกคน ใครอยากได้ก็เข้ามาดูนะว่าพี่ปอมีไอดีอะไรนี่ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตุนตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นวันฮาโลวีนมันผ่านไปแล้วแหละ แต่ก็จะทำให้มันเป็นแบบร้านแครอท น้ำแครอท ร้านโค้ก เบอร์เกอร์ ของมันทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ ชิ้นมันไม่พอเลยทุกคน ใครจะเอาไปก็ไปแก้ไปไขอะไรก็ได้นะ จะกดให้แบบว่าแก้ไขอะไรได้นะ อืม เพื่อแบบไม่ชอบทรงนี้อยากทำทรงอื่นอะไรอย่างงี้ เฮ้ย น่ารักอ่ะ ไม่ค่อยได้ใส่ชุดนี้เลย เพิ่งรู้ว่ามันมีไม้กวาด หรืออาจจะลืมไปแล้วเพราะว่าเล่นชุดนี้น้อยมาก เล่นน้อยถึงไม่ได้เล่นเลย แทบจะไม่ได้เล่นเลยด้วยซ้ำ อืม เป็นแม่มดที่ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะ เออ นั่นน่ะดีทำไมไม่ได้เล่น ไปะ แจกกันเลยดีกว่านะจ๊ะ ก่อนอื่นเลยกดไปที่เมนูนี่ ทุกคนเมนูอยู่ตรงนี้ ใครมือใหม่ก็เข้ามาดูแล้วกันนะ กดไปที่พ็อปนะจ๊ะทุกคน นี่ กดไปที่พ็อป เสร็จแล้วเราก็มาที่นี่เลย เนี่ย ตรงนี้แหละ อืม มองไม่เห็นตัวเล็กจัด อ่ะ แล้วก็ติ๊กถูกให้หมดทุกอันเลยนะจ๊ะ สามารถแก้ไขได้ ดัดแปลงได้ จะทำอะไรก็ได้กับมัน เพราะมันคือสิทธิ์ของคุณแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่ อ่ะ นานๆจะสร้างอะไรทีหนึ่งที่มันจะเสร็จสำเร็จลุล่วงนะ นี่ก็ ไอ ดี ของพี่ปอนะจ๊ะ นี่ ไอ ดี ตรงนี้ ดูตรงนี้นะ ไอ ดี อ่า ก็เข้าไปเยี่ยมชมกันได้นะคะทุกคน เก้าสองหนึ่งหกหก เก้าศูนย์สองเก้าสามศูนย์ห้าสองเจ็ด โอเค ไปแล้วจ้า ขอให้มีความสุขกับการเล่นนะจ๊ะ เอ้ย ละครสั้นเรื่องแม่มดต้องมาแล้วป่ะ รอให้จบเรื่องนี้ก่อน เรื่องอะไร เจ้าสาวกำลอ รอให้จบก่อนแล้วเรื่องแม่มดก็น่าดีเนาะ น่า ไม่ใช่น่าดี น่าทำเนาะ โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว